ร้านค้าแห่งหนึ่งติดป้ายราคาโทรทัศน์ ไว้เครื่องละ 11,000 บาท ถ้าลูกค้าซื้อโทรทัศน์ 1 เครื่อง เครื่องซักผ้า 1 เครื่อง ทางร้านจะลดให้ 20% คิดเป็นราคาที่ลดแล้ว รวม 16,000 บาท ร้านค้าแห่งนี้ติดป้ายราคาเครื่องซักผ้าเครื่องละกี่บาท เรามาดูแนวคิดกันนะคะ แนวคิดนะคะ อันนี้โจทย์กำหนดอะไร สิ่งเงื่อนไขของโจทย์คือ เมื่อซื้อ โทรทัศน์ 1 เครื่อง พร้อมกับเครื่องซักผ้า 1 เครื่อง ทางร้านจะลดให้ 20% สิ่งที่สำคัญของโจทย์ปัญหาร้อยละนะคะ คือนักเรียนจะต้องมีความเข้าใจถึงความหมายของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่เขาให้มา ลดให้ 20% เรามาดูกันว่าร้านลดให้ 20% หมายความว่าอะไรคะ ร้านลดให้ 20% ก็จะหมายความว่า ถ้าราคาที่ติดไว้ 100 บาทจะลดให้กี่บาทคะ จะลดให้ 20 บาท ดังนั้นขาย จะขายได้เท่าไหร่ ติดไว้ 100 ลด 20 ขายก็ต้องเป็นขายไป 80 บาท เรามาดูกันต่อ โจทย์ในข้อนี้เราจะนำตรงนี้มาใช้ในการเทียบบัญญัติไตรยางศ์กันต่อ นะคะมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์การเทียบบัญญัติไตรยางศ์สิ่งที่สำคัญเราต้องทราบว่าโจทย์อยากรู้อะไร โจทย์อยากรู้ ราคาขายหรือราคาที่ติดไว้ ก็คือราคาป้ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะนำราคาที่ติดไว้เนี่ยไว้ทางฝั่งขวา ราคาขายจะไว้ทางฝั่ง ซ้าย เพราะฉะนั้นเราจะสลับ ฝั่งกันนะคะสลับฝั่งกันก็จะเป็นขายในราคา 80 บาท จากราคาที่ติดไว้ 100 บาท ถ้าขายในราคา 16,000 บาท ก็คือสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมา ก็คือคิดเป็นราคาที่ลดแล้วนั่นเองนะคะ เรามาใส่ ก็คือราคาที่เขาขายให้เราเมื่อลดแล้วนั่นเอง นะคะ ก็จะเป็น 16,000 บาท จากราคาที่ติดไว้เท่าไหร่ เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ก็คือนำ 16,000 ไปคูณกับ 100 แล้วก็หารด้วย 80จากนั้นคิดคำนวณนะคะ ได้เท่ากับ 20,000 บาท ตอบเลยไหมคะ ได้ราคาที่ติดไว้แล้วไง 20,000 บาท ตอบได้เลยไหมคะ ยังนะคะ ยังตอบไม่ได้ เพราะสิ่งที่โจทย์ต้องการจริงๆ คือ ราคาเครื่องซักผ้านั่นเอง เครื่องละกี่บาท เพราะฉะนั้นเงื่อนไขแรกเลยที่เขาให้มา ก็คือร้านค้าแห่งหนึ่งติดป้ายราคาโทรทัศน์ไว้เครื่องละ 11,000 บาท เราต้องนำมาลบออกใช่ไหมคะ เพราะราคาที่เขารวมมาเนี่ยคือรวมทั้งทีวีกับเครื่องซักผ้า เพราะฉะนั้นเราต้องนำมาลบออก ก็จะได้เป็นราคาเครื่องซักผ้าเป็นกี่บาทคะ 20,000 ลบกับ 11,000 ได้ 9 อะไร 990 บาท ก็จะตอบ 990 บาท